สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคย EP นี้เป็น EP ที่ 1 เป็น EP ที่รวบรวมสถิติย้อนหลัง เป็นข้อมูลทางสถิติเท่านั้น นะ ซึ่งก็มีประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะสถิติย้อนหลัง งวดประจำวันที่ 1 มีนา รวมทั้งหมด 25 ปี ดูได้ตามภาพครับ เมื่อพิจารณาดูได้ตามภาพแล้ว ก็มาดูสถิติย้อนหลัง 1 มีนาที่รวบรวมเอาไว้ ตามภาพ ที่ผ่านมา เอามาดูกำลังเลขของ 3 ตัวบนดู ตั้งแต่ 0 ถึง 9 ว่ามีเลข ไหนมีมากมีน้อยนะครับ สรุปแล้ว เลขที่ออกมากได้แก่เลข 3 และเลข 5 ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 0 เลข 6 และเลข 9 ส่วนกำลังเลข 2 ตัวล่าง เลข 0 ถึงเลข 9 เลขที่ออกมากได้แก่เลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 9 ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 0 เลข 1 และเลข 2 ต่อไปก็เป็นข้อมูลเพื่อการเสี่ยงโชคเป็นสถิติย้อนหลัง เฉพาะวัน ออกวันอังคารย้อนหลัง 25 งวด ดูได้ตามภาพนะครับ เมื่อพิจารณาดู ตามภาพแล้วมาดูกำลังเลข 3 ตัวบนกัน ตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 9 นะครับ ตามภาพที่ผ่านมา สรุปได้เลขที่ออกมากได้แก่เลข 4 และเลข 9 ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 1 3 และ 7 นะอันนี้เป็นกำลังเลขของ 3 ตัวบน ต่อไปเป็นกำลังเลขของ 2 ตัวล่าง เลข 0 ถึงเลข 9 เลขที่ออกมากได้แก่เลข 5 เลข 3 เลข 9 ส่วนเลขที่ออกน้อยได้แก่เลข 1 และเลข 2 ข้อมูลเหล่านี้ เป็นการเก็บข้อมูลทางสถิติ ของคณะผู้จะทำหนังสือนิตยสาร 5 เล่มหลัก ดังต่อไปนี้นิตยสารฮีโร่ นิตยสารศศิมา นิตยสารพิมพ์ใจนิตยสารจุกบางจาก นิตยสารขวัญใจคนรวย นะเป็นการรวบรวมของคณะผู้จัดทำของนิตยสาร 5 เล่มหลัก ดังกล่าวมา ถ้าอยู่มานานแล้วตัวเลขก็มีผิดมีถูกย่อมคู่กันไป หากติดตามมาแล้ว 2-3 งวดไม่ถูกเลยก็ ไม่ต้องติดตามอีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับท่าน ฉะนั้นเราก็ต้องแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ นะงวดไหนที่ไม่เข้า หรือเข้าก็พยายามทำอย่างสุดความสามารถนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้ รีวิวผลงานกันแล้วเพราะมันเป็นหนังสือเก่านะต่อไปก็จะเป็นหนังสือใหม่ๆที่จะขอแนะนำ นะ แล้วก็โชว์ผลงานให้ท่านได้รับรู้ว่ามันแม่นจริงหรือไม่ เล่มแรกก็คือเล่ม นิตยสารเกมเศรษฐี นะครับก็ดูได้ตามภาพโชว์ของงวดใหม่นี้ได้เลย ถ้าหากมีความแม่นยำหรือก็ น่าจะชวนติดตามก็ติดตามกันได้ตามอัธยาศัย เราไม่โปรโมทกันถึงเกินความเป็นจริงนะครับ ตัวเลขก็ย่อมมีผิดมีถูก นะฮะถ้าติดตามกันเป็นประจำแล้วถ้าไม่ถูกเลยก็ทิ้งไปเถอะครับ เล่มแรกนี่ก็เกมเศรษฐีนี่ก็มีมานานเนื่องจากว่าไม่ได้ออกวางตลาดแบบทั่วถึงก็เพราะเอเย่น เขาคัดเพราะว่าหนังสือหวยมันมีจำนวนมาก นะเอาคัดที่เล่มที่มี ยอดขายสูงๆเอาไว้แต่ว่าเราก็จะทำขึ้น ต่อไปอีกเพราะว่ายังมีคนติดตามอยู่นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยว่าเล่มเกมเศรษฐีนี่ก็มีมานานเช่นกัน ต่อไปก็ เป็นนิตยสาร นางฟ้านะฮะนางฟ้าก็ดูได้ตามภาพก็โชว์ตัวเลขงวดประจำวันที่1 มีนาให้ดูด้วยดีหรือไม่ดีก็ พิจารณาดูนะครับแคปหน้าจอเอาไว้ดู ถ้าดีผลงานดีแล้วค่อยซื้อก็ได้ไม่เป็นปัญหา นะครับ ตัวเลขนี่เราจะไม่ โชว์หลังหวยออกนะฮะเอาโชว์ก่อนหวยออกอยู่แล้ว หลังหวยออกนะส่วนใหญ่จะแหกตาเท่านั้น นะว่าเข้าทั้ง3ตัวบ้าง2ตัวบ้าง ซึ่งท่านควรจะมีใช้การวิจารณญาณในการรับชมเอาไว้ด้วย ต่อไปก็เป็นนิตยสารเลขลอยนะฮะเลขลอยนี่ก็น่าติดตามเช่นกัน หลุดไม่เกิน 2-3 งวดนะฮะนอกนั้นก็เข้ามา โดยตลอดนะฮะท่านก็พิจารณาดูนะครับมีเลขโชว์ให้ดูด้วย ถ้าดีแล้วค่อยติดตามกันไปก็เช่นกันนะครับฝากฝังเอาไว้ด้วยว่ามันเป็นเล่มใหม่ แต่คนคิดเป็นคนเก่าที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว เราจึงเอามารีวิวให้ดูเพราะว่าเราเชื่อมั่นในประสบการณ์ของเขาเหล่านั้น นะ คือเป็นนักเสี่ยงมืออาชีพด้วยแล้วก็เป็นนักคำนวณมืออาชีพนะครับ ต่อไปก็เป็นนิตยสาร ยอดธงอันนี้ก็ เป็นแชมป์ถึง 11 สมัยในอดีตนะฮะ ในปัจจุบันนี้ก็ไม่มีการแข่งขันกันแล้ว เราก็ยังเชื่อถือ ในการคิดคำนวณของท่านเพราะว่าเคยสร้างผลงานมาคนรวยมา กันไม่ใช่น้อยนะฮะ ร่ำรวยเพราะ ยอดธงนี้ชื่อนี้กันเป็นจำนวนมากในยุคที่ท่านรุ่งเรือง นะอันนี้ท่านไม่ได้ทำนิตยสารแล้วเพิ่งจะกลับมาทำใหม่ ก็จะพยายามจะสร้างผลงานถึงจะวางไม่ทั่ว ถึงก็พิจารณาดูนะฮะมีเลขโชว์ให้ดูปักหลักให้ดูด้วย นะ5ตัวนี่ส่วนใหญ่เอาไปเคลียร์ได้เลยได้เลขมาจากไหนไม่มีก็ไม่ต้องซื้อเพราะว่า เลขเคลียร์ท่านแม่นมากต้องติดอย่างน้อย1ตัว นะ ท่านก็ควรเป็นเอามาเป็นบรรทัดฐานได้เลยว่า ไปเคลียร์ถ้าได้เลขที่เด็ดที่ไหนมาถ้าไม่ชนกันก็เบาลงถ้าชนกันแล้วก็หนักมือเอาตามใจชอบ นะครับเพราะเป็นข้อมูลที่ว่า ผมเองผมก็มั่นใจนะฮะผมก็มั่นใจว่าจำนวนในเลขใน5ตัวเนี่ย มันต้องติด2ตัวบ้าง3ตัวบ้างอย่างน้อยต้องมี1ตัวนะฮะ จับคู่ไว้แล้วหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยโชว์ให้ดูกันเลย นะไม่ใช่โชว์หลังหวยออกนี่โชว์ก่อนหวยออกถ้าดีก็ซื้อเขาถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องซื้อ ที่ผมแนะนำมารีวิวนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นนักคำนวณมืออาชีพถ้าเป็นมือสมัครเล่นแล้วก็ผมก็ไม่เอามารีวิวเพราะยังไม่ได้เห็นผลงานโดยแท้จริงอันนี้เราได้เห็นผลงานมาโดยตลอดเป็น10 ปีผลงานท่าน สม่ำเสมอครับช่วงไหนที่มีตกลงไปบ้างก็เป็นธรรมดามีผิดมีถูก ถ้ามีผิดหลายๆงวดแล้วรีบรอได้เลย รอฟันได้เลยเพราะว่า ผิดหลายงวดแล้วต้องเข้าแน่นอน ไม่ใช่ผิดหลายงวดแล้วรีบทิ้งไปซะก่อนเพราะเลขเข้าท่านก็ไม่ได้ซื้อ ท่านก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ถ้ายังไม่ซื้อก็เอาซื้อเก็บไว้ดูก่อนว่า3งวดแล้วไม่เข้างวดต่อไปต่อไปจะเข้าไหม ถ้า5 งวดแล้วไม่มีเลยสักงวดแล้วก็เลิกซื้อได้แล้วเพราะว่า ผลงานมันเหล่านี้มันต้องเสี่ยงมันต้องมี การใช้เงินลงทุน นะ เพราะฉะนั้นก็โปรดรับพิจารณาไว้ด้วยถ้าหากดีแล้วค่อยซื้องวดนี้ก็โชว์ให้เช่นกัน งวดวันที่1 มีนาคม นะ ส่วนในเล่มหลักนิตยสารจุกบางจาก พ่อครูปู่เฒ่านะมีลิขสิทธิ์ ดูที่ไหนไม่ได้ท่านต้องเลือกซื้อเองเพราะว่า คนเอานำลิขสิทธิ์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตไปลงจนหนังสือขายไม่ได้ คนเจ้าของทำ จะทำขาดทุนยับเยิน นะก็เห็นใจผู้ใช้สติปัญญาและมันสมองด้วย ราคาเพียง20 บาทก็ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปท่านพอจะมีกำลังซื้อ เงินเล็กน้อยออกไป เงินก้อนใหญ่ก็จะกลับมาแทนที่ จุกบางจากนานที่สุด หลายชั่วอายุคนแล้ว เพราะฉะนั้น สืบสานกันมาด้วยความตั้งใจทำงานนะราคาเพียง20 บาท ส่วนหนึ่งของ พ่อครูปู่เฒ่าก็คือนิตยสารจุกบางจาก และดวงเศรษฐีซึ่งเก่าแก่มานานในนิตยสารดาราไทยท่านยุคก่อนๆท่านคงจะได้รู้ได้เห็น นะว่านิตยสารดาราไทย นะ ก็มีปรากฏชื่อจุกบางจากจารึกในประวัติวงการหวยมานานนับ30 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นความเชื่อถือของส่วน บุคคลนะฮะหากเชื่อถือนิตยสารจุกบางจากก็ช่วยสนับสนุน นิตยสารจุกบางจากซึ่งมีพ่อครูปู่เฒ่า และดวงเศรษฐี นะเป็นหัวใจหลักของเล่ม นะติดตามเถอะครับ ที่ปีที่ผ่านมาก็ถูกกันหลายต่อหลายงวดท่านก็คงเพียงพอและผิดไปงวด2 งวด ท่านก็อย่าลืมอย่าละทิ้งเขา เดี๋ยวก็จะมาเข้ารัวๆกันอีก นะท่านทำด้วยความตั้งใจ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ นะหากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โดยเฉพาะกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดโอกาส ในการทำคลิปของคณะผู้จัดทำนะครับสวัสดีครับผม